แซ่บนัวครัวแม่พิมพ์ค่ะ ใครที่ชอบอาหารรสจัดจ้านนะคะ วันนี้พิมพ์นำเสนอเลยค่ะ คั่วกลิ้งหมูสับค่ะ ส่วนประกอบเราก็จะมีหมูสับนะคะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยพริกขี้หนูค่ะ แล้วก็พริกแดงฝานหั่นนะคะ เอาไว้แต่งให้สวยงามอะค่ะ พริกเครื่องแกงใต้ค่ะกะปิ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลาค่ะ ค่ะรู้ ส่วนประกอบทั้งหมดมีแค่นี้ค่ะ ไปเลยค่ะ เราเริ่มทำขั้นตอนแรกนะคะ เราใส่ น้ำมันประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ใส่เยอะค่ะ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่าหมูสับนี่คือมันมีมันอยู่แล้ว ส่วน กะปิ กับเครื่องแกงนี่คือเราเอามาผสมกันนะคะ เราจะเริ่มผัดเครื่องแกงเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ผัดเครื่องแกงให้หอมค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงๆเดี๋ยวเครื่องแกงจะไหม้ได้นะคะ พอเครื่องแกงหอมแล้ว เราก็ ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ผัดผัดเลยค่ะ ผัดเครื่องแกงกับหมูสับให้เข้ากันนะคะ เราจะเร่งไฟขึ้นมาหน่อยนึง ใช้ไฟปานกลางนะคะ คั่วหมูให้สุกค่ะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ จะเห็นได้ว่าหมูสับกับเครื่องแกง พอผัดเข้ากันแล้วสีสันสดใสมากค่ะเครื่องแกง หลังจากที่ผัด จนเนื้อหมูสุกแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนปรุงแล้วค่ะ เครื่องปรุงของเราก็จะมี น้ำปลา น้ำตาลทราย คนๆ พอทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ใบมะกรูดซอย กับพริกขี้หนูกับพริก พริกแดงพริกชี้ฟ้าแดงหั่นค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทานคู่กับผักสดนะคะ